สวัสดีค่ะไม้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไม้ก็จะมา unbox เกมการ์ดที่ไม้รอคอยมานานมาก ก็ไม่นานเท่าไหร่นะที่จริงอะนั่นก็คือฟริน เกมการ์ดกันดั้มนั่นเองค่ะ เป็นเกมการ์ดที่ไม้คาดหวังมากๆเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม้ชอบเกมการ์ดกันดั้มมากค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้มันจะมีเป็นเกมการ์ดกันดั้มคอสวอลออกมานะคะ ซึ่งอันนั้นไม้ชอบมาก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือยังไงนะคะ กันดั้มเป็นซีรีส์ที่ทำเกมการ์ดไม่รอดทุกครั้งที่มันทำออกมานะ ซึ่งอันนี้เราจะคาดหวังกับมันได้ใช่ไหมคะทุกคน คาดหวังได้สินะ คือไม้ชอบมากเลยนะ อีกันดั้มตัวเก่ากันดั้มคอสวอลเพราะว่ามันเป็นเกมการ์ดที่แบบเขาทำมาแล้วสามารถเล่นในแอปได้ เพราะว่าตัวการ์ดเขาสามารถสแกน คิว อาร์ code ไปใส่ในแอป แล้วเอามาเล่นกับคนผ่านแอปได้โคตรชอบเลยกับ deck กษัตริยาของฉัน แต่ตอนนี้มันเจ๊งบงไปแล้วนะคะทุกคน เราก็ต้องเปลี่ยน patch ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่า ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเรียกว่า starter deck ได้ไหมได้แหละ เพราะมันเป็นชุดการเริ่มต้นตอนนี้ บี ที เขายังไม่ออกมานะ ณ วันที่ไม้ถ่ายเนี่ย ก็เลยได้เป็นตัวนี้มาก่อนนะคะ อันนี้ไม้ pre มาแค่เซตเดียวนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเราใจตุ้มๆต่อมๆไง ไม่รู้ว่ายังไงกับมันดีซิ ก็เลยเอามาแค่หนึ่งก่อนนะ อ่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ไม้ประหลาดใจมากนะ คือแบบ starter เขาทำมาได้อลังการมากเลยอะไม่เคยเห็น starter อันไหนทำได้อลังการเท่านี้มาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างนะ แกะแค่พลาสติกยังไม่ดูข้างใน มาดูกัน ชั้นแรกก็คือมาเลยจะปลอกพลาสติกก่อนเนี่ย ที่มันทำลดเกินไปปะนี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ เห็นไหม พอเห็นอยู่อ่ะ แล้วกล่องข้างในก็นี่จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ไหมอะใช่ไหมไม้ไม่ค่อยเซียนกันดั้มนะทุกคน น่าจะใช่เพราะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด มันคือ iconic ของกันดั้มอยู่แล้วนะคะอ่ะมาดูข้างในกัน ดูพร้อมกันนี่แหละไม้ก็ยังไม่เห็นข้างใน ว้าว อุ๊ยได้อะไรมาบ้างอะลืมให้ดู อันนี้ pre-order ไปเขาจะได้อันนี้มาด้วยการ์ด promo นะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์มาเนาะอ๋อมันกันดั้มตัวหน้ากล่องเลยนี่หว่า นี่จะได้เป็น promo ใบนี้มานะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะ แต่ฉันขอบ่นหนึ่งอย่าง อันนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวด และทุกคนที่ pre-order กันดั้มไปก็เจ็บปวดเหมือนกัน ฉันจะสาปแก bandai สรุปคลิปนี้ หลังจากนี้ bandai บันดง bandai สปอนสปอนไม่เข้ากูแล้วจ้าเพราะกูด่าไปก่อนแล้วหนึ่งดอกไม่ใช่ จะเรียกว่าบ่นได้ไหมมันเป็นเรื่องเซ็งดีกว่า คือตอนแรกไอชุดเนี้ย pre-order มาเขาบอกว่ามันจะมี sleeve แถมมาด้วยใช่ไหมเออแต่ทีเนี้ยอยู่ดีๆนางก็เปลี่ยนไงทุกคนนางไม่ได้แถม sleeve มาแล้วก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่านางอะเอา sleeve ไปแจกคนที่ลงแข่งแทนอะไรแบบนี้อีนี่ก็เซ็งค่ะเพราะอีนี่ไม่ได้ไม่ได้ลงสมัครแข่งไปอะเนาะเพราะว่ามารู้ว่ามันมีแข่งก็เมื่อเขาลงกันหมดแล้วนะจ๊ะก็ลงไม่ทันตามระเบียบก็เลยเอออดได้ sleeve ไปเออแต่มันไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่อยากบ่นเยอะอืมแต่ว่าอันนี้เราบอกก่อนว่าเราไม่โทษทีมงานไทยนะคะฉันสาปต้นสังกัด <laughs> อ่ะพอเราหยุดเรื่องลบๆแล้วมาดูเรื่องบวกกันดีกว่าอ่ะเปิดกล่องมาข้างในนี่เหมือนจะเป็น promo ไหมเป็น Air Strike นะคะเป็น promo ไหมอยู่ข้างในหนึ่งใบนี่เปิดกล่องมาก็จะพบกับเจ้าใบนี้ก่อนเลยนะเป็นใบแรกและเป็นเปิดทีละชั้นอันนี้น่าจะเป็นสนามกับอ่าใบสอนเล่นนะคะซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนอ่านออกไหมก็ไม่นะคะอ่านออกนิดหน่อยนะอุ๊ยเขามีการทำแบบนี้มาด้วยว่ะทุกคน นี่เป็นบอกว่า อะไรยังไงอยู่ข้างในบ้างซีก็จะมีการ์ดแพ็ค แล้วก็มีการ์ดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีลูกเต๋านะเดี๋ยวมาดูกันข้างในอ๋อแล้วก็อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะหนึ่งบล็อกอ่ะมันจะมีการ์ดสุ่มเหมือนกับเป็น พี เอ ไหมหนึ่งใบเนาะซึ่งใบที่สุดให้ทายซิว่าเป็นใคร และเราจะหาใบนั้นกันไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะนี่ชูเรนอ่าอุ้ยดูอะไรก่อนดีอ่ะว้ายอยากดูไปหมดเลยย่าดูเต๋าก่อนไหมว้า ว้า อุ้ยมันสวยอะ สวยจังเลยขอดูหน่อยนะ อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็เป็นเต่านะพลังเนาะเขาแถมมาว้ายดูสิว้ายโอ้ยชอบเต่าว่าเต่าสวยอะเต่าน่าจะเป็นเต่าอะคริลิกนะคะแล้วก็ ข้างในหรือว่าเรซินวะเออนั่นแหละน่าจะเป็นเต่าเรซินอันนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะมันจะเป็นวิ้งวิ้งข้างในอะค่ะทุกคนเห็นไหม ไม่รู้ทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ไม้เห็นไงเออว้ายสวยอะอันนี้ให้มาหกลูกใช่ไหมหกลูกค่ะอุ้ยชอบเต่าอะแต่เมื่อกี้สาบเข้าไปเยอะเลยนะเต่าก็จะ detail ประมาณนี้หน้าหนึ่งก็จะเป็นแบบนี่สัญลักษณ์ของเกมการ์ดเขาเนาะมันอยู่ทางไหนวะเออสักทางอะ นี่ อุ้ยชอบเต่าว่ะเอาเต่าไปเล่นกับอย่างอื่นได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ดีอันนี้ดีจริงๆเกมการ์ดทุกเกมการ์ดคนแถมเต่าแบบนี้นะต่อไปมาดูนี่จะเป็น starter deck ที่แบบมีมาให้เนาะเฮ้ย ดูนี่ก่อนอันนี้บอกก่อนนะคะว่าไม้ยังเล่นไม่เป็นนะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปให้เทอร์โบสอนเล่นเนี่ยแหละการ์ดระดับธรรมดา อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ให้กี่ใบวะเนี่ยอ่ะสองใบอันนี้จิมนะคะอามูโลอามูโลอันนี้คือไซส์เจ็ดนะคะเออไม่เคยดูภาคแรกน่ะอันนี้กันดั้มวิงสีเขียวอ้าวนี่ฮีโร่ มีการ์ดอีเวนต์มั้งไม่รู้เหมือนกันอะไรซิสักครู่นะคะสักครู่แต่สักครู่ธรรมดามันไม่ใช่สีแดงมันจะไม่แรงสามเท่าอันนี้ก็สไตล์นะคะอันนี้ก็สไตล์เหมือนกันแต่เป็นสไตล์เวอร์ชันกี้คิระยามาโตะคุงแองเจิลคือไม้อยากเล่นอยากเล่นสีนะทุกคนแต่สีน่าจะอยู่สีขาวไหมอ่าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันว่าจะเล่นสีอะไรนะคะจริงๆแล้วไม้ชอบซีรีส์ซีรีส์ซีดนะแต่ว่าถ้าเล่นคิดว่าอาจจะเล่นสีฟ้าถ้าเล่นสีฟ้ารู้สึกจะเป็นพวกยูนิคอร์นมั้งไม่แน่ใจนะคะดูก่อนพวกยูนิคอร์น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด อะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันการ์ดกี้กี้เราไม่ต้องมาดูอืมไอตัวเนี้ยถ้าใครเล่นคอร์สวอลมาจะเกลียดมันมากเลยนะคะกันแท้งอ่ะเพราะไม้เกลียดมันมันไม่เล่นสีฟ้าไงตอนนั้นอ่ะ <laughs> นี่ซาคูแดงสีแดงแรงสามเท่าโอ้ยไอพวกเนี้ยการ์ดมันกระจอกเราไม่ดูอันนี้น่าจะเป็นการ์ดจี้การ์ดพลังงานไหมอันนี้สี่การ์ดพลังงาน resource เนี่ยเสียดายมากเลยถ้าไปลงแข่งใช่ไหมเหมือนจะได้ใบเนี้ยมันเป็นฟอยล์อะทุกคนอะมันไม่ได้ลงอะอืมเสียดายจังอ่าไม่เป็นไรอันนี้ก็จะเป็นตัว deck คร่าวๆที่เขาให้มานะคะไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ตรงนี้จ้ะไฮไลท์น่ะมันอยู่ตรงนี้ สิบหกซองนี้เรามาหากันดีกว่า ถ้าเราเปิดได้คนคนนั้น เท่ากับว่าเราจะได้ starter deck อันนี้ฟรีนะคะ เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจคนคนนั้นคือใคร คนคนนั้นที่เราตามหานั้นก็คือท่านลักใครค่ะ แพงมากทุกคน ถ้าเปิดได้ก็ แปดพันห้าร้อย นะคะณตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ท่านลักไหมนะคะอุ้ยดูซองเขาก่อนดิไม่ อืมซองสวยนะ rate อะไรยังไงก็ไม่รู้ เปิดตอนนี้เลยมาดูด้วยกัน ทุกคน หรือไอใบที่เขาเปิดกันอะมันคืออันนี้วะ อ้าว ถ้างั้นเราไม่ได้รักแล้วสิตื่นเต้นทำไมอะเอออ่ะไม่รู้ เปิดดูก่อน ถ้าเราไม่เจออะไรแปลกๆ ก็คือใบนี้ก็คือการ์ดที่เราได้ไม่ได้รักแล้วฮะทำไมอยู่ดีๆก็เศร้าอ่ะ เออไม่รู้อ่ะ เปิดกัน อยากตื่นเต้นในซองอ่ะ เออเราไม่อยาก ได้แบบเปิดมาโป๊ะเชะอย่างเงี้ย มาดูใบท้าย ใบท้ายไหม เฮ้ย ปาบแอเรียลค่ะ ซีรีส์หลังๆมันไม่ได้ดูแล้วอะดูแต่ใบหลังเนาะ ใบอื่นคงไม่ต้องดูหรอกนะ เนี่ยเราอยากเราอยากได้คนนี้แต่ไม่ใช่ art เนี้ยอ่ะซีรีส์ตอนนี้ก็ยังมีมาไม่เยอะเนาะอ่ะให้ดูคร่าวๆก่อน ก็ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้จะมีสีฟ้า สีเขียว สีขาวไหม ใช่ ดูอีกที สีขาวมันจะเป็นแนวยกไงทุกคนไหมยังไม้ไม่ค่อยชอบเล่นแนวยก ถ้าสีฟ้ามันจะเป็นแนว regen เนาะ อยากเล่นแนวนั้นมากกว่า ส่วนสีเขียวก็จะเป็นตีทะลุ อันนี้ฟังเขามาอีกทีนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปเรียนรู้วิธีการเล่นอะไรอย่างนี้นะ ใบสุดท้ายใบนั้นคือชวม ไอ เอ็กซ์ เจ็ดแปด จ้า เรายังมีหวังอยู่ไหม ใบที่เราได้คือ เฮ้ยชุบ ไม่รู้จักชื่อ แต่ว่าอยู่ในภาคของอามูโรเลปะ ภาคแรกอะ ใบที่เราได้นั่นก็คือสีเขียว อู้อันนี้แซนด็อกเหรอ ได้แซนด็อกนะคะ จากกันดั้มวิงเนาะ <laughs> เมื่อกี้ไม้ stun เพราะไม้ไม่เห็นเคียวมันไง แต่พอมาอ่านแล้ว อ๋อแซนด็อก คือที่ไม้เลือกสีไม่ได้ว่าจะเล่นอะไรเล่นอันไหนอะเพราะว่าไม้รอเล่นซาซาบี้ค่ะทุกคน ซาซาบี้ไนติงเกลอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็คาตยารอเล่นพวกนั้น ไม่รู้มันจะอยู่สีไหนไง เฮ้ยชึบสีขาวอะ ใบที่ได้ เฮ้ยชบ อู้ ใบเดียวเลยอะแต่มองโลกในแง่ดี ถ้าใบนี้มันแถมมาใช่ไหม แล้วใบนี้มันก็ออกเหมือนกันอะแสดงว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่จะออกในซองเหมือนกัน แต่นี่มัน แอล อาร์ มาสองใบแล้วว่ามันไม่รู้ rate ว่ะ เรายังมีความหวัง คาดหวัง คาดหวัง แล้วถ้าจำไม่ผิดใบในลักคายใบนั้นมันเป็นใบใช้ด้วยนะโอ้ชอบมูลาฟาก้า ขมปี แต่ดีว่าเดสตินีจบดี การ์ด อาร์ อะไรดี Perfect Strike Gundam นะคะ นี่ ทำไมร้านเทอร์โบออนบอร์ดเขาไม่หยิบลักให้เรานะ เขาเลือกไม่ได้นะทุกคนตอนมามันมี seal นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าร้านเลือกไม่ได้นะ เดี๋ยว discredit ร้านก็เฉย อันนี้อยู่ที่ดวงของไม้แล้วนะคะอ่ะมาดูกันฮึบสีฟ้าระดับ R ยูนิคอร์นจ้า มัวแต่ตื่นเต้นเรื่องสุ่มการ์ด <laughs> ลืมบอกเรื่องคุณภาพการ์ด การ์ดโอเคอยู่นะ นี่ลืมให้ดูหลังการ์ดด้วย <laughs> หลังการ์ดจะเป็นแบบนี้ คือตอนนี้จิตใจอยู่ที่ลักอย่างเดียวแล้วไง ก็เลยไม้ก็เลยไม่ได้ดูอะไรอย่างอื่นเลยนะคะทุกคน เหมือนถ้าเป็นการ์ด unit ก็จะเป็นหลังสีฟ้าอย่างนี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหลังสีเหลืองคืออะไร X Base Token ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นการ์ดประเภทไหน แล้วก็ถ้าเป็นอ่า Resource ก็จะเป็นหลังสีแดงแบบนี้เนาะ มาเถอะ สีเขียว R ชาคุแดงแรงสามเท่า แต่ทุกคนว่ามันจะอยู่สีสีฟ้าไหมไอตัวที่ไม้อยากเล่นน่ะ ก็เป็นไปได้นะ มันอยู่ภาคยูนิคอร์นไหมอะคือไม้รู้แต่หุ่นอะมันไม่รู้มันอยู่ภาคไหนทุกคน ที่ไม้ชอบเพราะว่ามันเป็น deck ที่เล่นกับ funnel อะค่ะคอร์สวอลไม้เล่นเป็น deck funnel เนาะ ก็เป็น deck สเปรย์ไหมก็เลยอยากจะเล่นแนวเดิม แต่ยังไม่รู้ว่าในชุดเนี้ยสีอะไรจะเป็นสายนั้นนะ ตกใจ คือหัวแดงๆมา มันมันเป็นขอบสีขาวไง แต่มันหัวแดงมา เอ๊ะลักก็ไม่ได้หัวแดงนะ ต้องเป็นแน่ๆเลยอะ นี่ไงว่าแล้วเชียว เป็นภาคเมอร์คิวรีจริงด้วย ทำไมว่ามันไม่ออกแล้วแน่เลยอะ เพราะมัน แอล อาร์ ไปแล้วสองใบอะ ไม่รู้มีกี่ใบอะ สีฟ้า อากันแคนนอนนะคะ แต่จริงๆอะซื้อมาแค่บล็อกเดียว เราต้องซื้ออีกบล็อกไหม เราจะไม่ต้องซื้ออีกบล็อกไหมคะทุกคน สีเขียว อาปะโถ มันไหลอะ ไม่ได้ตื่นเต้นแล้วมั้ง อืม ใบสุดท้าย สีเขียวอีกแล้ว ระดับ R อ่า เป็นชาคุใบเดิมเลย ซ้ำด้วยเหลืออีกสี่ซอง ทุกคนว่ายังมีโอกาสไหมคะ แต่ตอนนี้ไม้ว่าไม่มีความหวังแล้วอะ ไป สีฟ้า ไม่ได้แล้วล่ะ ฟับ โอ้โห เราจะเหมาะกับการ์ดจี้ๆแบบนี้วะ อืม กันแคนนอน มาเดิม ขอการ์ดเท่ๆก็ไม่ได้ปะโถเฮ้ยเฮ้ย สีเขียววะ หรือว่าสีขาว ชุบอ่ะวิงกันน้ำวิง อ้าว นี่ แอล อาร์ ใบที่สาม หรือเรายังจะมีความหวังอยู่ แต่มันสองซองสุดท้ายแล้ว ไม่น่าหวังแล้วมั้ง ทุกคนมันเป็นสีขาวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสีขาวเก็บไว้ก่อน มาดูอีกซองก่อน อีกซองเป็น อีกซองเป็นสีเขียว ไม่รู้แหละ ชวบ ชวบ โอ้ไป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 เฮ้แต่อันเนี้ยมันเป็นสีขาวค่ะทุกคน เราจะได้คอนเทนต์ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ลักขายหรือเปล่า และการ์ดที่เราได้นั่นก็คือ ชวบ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ แล้วประเด็นคือไม้เปิดช้าด้วยไงทุกคน ถ้าเปิดช้าขนาดนี้ก็คือไม่รู้แล้วว่าว่าราคาการ์ดไปถึงไหนแล้วนะ ไม้ก็เปิดได้ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย หมดแรงถ่ายแล้วว่ะ เอ้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาทำบล็อกอะไรแบบเนี้ยแพ็กเกจอะมาดีมากเลยนะ ไม้ชอบเรื่องแพ็กเกจของมัน นี่ข้างหน้าเป็นรูป อาร์ เอส เจ็ดแปด ใช่ไหม ดูข้างๆดี มันจะมีความแบบ นี่ เห็นเห็นเงาสะท้อนอยู่เนาะ นี่ไม่ได้ให้ดูข้างๆเลย มัวแต่ตื่นเต้นอยากแกะนะทำออกมาดีแล้วก็แบบมีบุอะไรข้างในอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับมันไม่ใช่ Starter Deck มันคือ Limit Box Version Beta นะคะ ก็ของไม้ก็เปิดได้ประมาณนี้นะคะ แอบเซ็งเนาะเราไม่ได้รักอะ่ะ แต่ก็อย่างว่ามันก็คงไม่ได้ง่ายเพราะว่าท่านรักเชียวนะ กันดั้มมีตั้งกี่ซีรีส์แต่คนนี้คือยืนหนึ่ง ไม่ว่าจะซีรีส์ไหนคนนี้ก็ยืนหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Unbox การ์ดกันดั้มนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ไม้ด้วยนะ ตอนนี้หมดแรงละไม่ได้การ์ดใบที่เราอยากได้เนาะถ้าใครอยากได้เซตนี้ไม้ไม่แน่ใจว่ายังหาซื้อได้ไหมเพราะว่าไม้ก็ยังอยากได้อีกเซตหนึ่งนะ เพราะว่าเท่าที่ดูมันแบบการ์ดไม่ครบอะทุกคนมันเป็นสองใบอะซื้อมาแค่บล็อกเดียวไงไปหาซื้อดูก่อนเหมือนกัน ว่าจะหาได้ไหมเผื่ออีกบล็อกหนึ่งฉันจะได้ท่านหลักก็เป็นไปได้นะคะอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนนะคะกับ Air Strike ใบนี้นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะอยากได้ท่านรักอะ